สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องอร่อยล้นวังเล่ม 3 นะคะ เนื้อเรื่องย่อก็คือซูอี้เชฟอาหารทะเลที่อยู่ๆก็เกิดทะลุมิติเข้ามาอยู่ในร่างคุณชายน้อยตระกูลขุนนางตกยาก ทั้งยังถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายทารุณ ทำให้เขาต้องงัดเอาฝีมือในการทำอาหารออกมาเพื่อใช้หาเลี้ยงชีพ ทว่าเมื่อเขาได้พบกับเจ้าแมวน้อยที่ดูเหมือนจะไม่ใช่แมวธรรมดา ชีวิตของเขาในวันข้างหน้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับเรื่องอร่อยล้นวังเล่ม 3 นะคะ ก็สำหรับในเล่มนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเล่มจบแล้ว แต่ว่าบรรยากาศของเรื่องก็ไม่ได้หนักหน่วงเลยค่ะ คือสำหรับเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟีลกู๊ดจริงๆนะ เป็นเรื่องที่อ่านได้เรื่อยๆ อ่านเพลินๆ อ่านชิลๆ แล้วก็รับเอาพลังบวกจากความน่ารักของตัวละครมาค่ะ ถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีการเคลียร์ในบางประเด็นที่เขาเคยทิ้งไว้ด้วย มีแบบให้เราลุ้นให้เราตื่นเต้นกับการผจญภัยของทุกคนด้วย ก็คือต้องบอกเลยว่าสำหรับเราอะเล่มเนี้ยสนุกสุดในบรรดาทั้ง3เล่มที่อ่านมาเลยค่ะ ตอนอ่านคือเราทั้งลุ้นทั้งสนุกกับการผจญภัยของทุกคนมาก เป็นเล่มที่อ่านแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุดอะแต่ว่าก็อย่างที่เราบอกค่ะว่าต่อให้จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในเล่มนี้เลย ต่อให้จะมีช่วงที่ทำให้เราลุ้นตามไปด้วย แต่ถึงงั้นก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศของเรื่องมันหนักขึ้นเลย ยังคงอ่านง่ายอ่านได้เบาๆตลอดเล่มเลยค่ะ อ่านไปก็อมยิ้มไปกับความน่ารักของทุกคนในเรื่อง โดยเฉพาะอาอี้กับเจ้าเหมียวทุกคนเลย คือสำหรับเรื่องนี้อ่ะจนกระทั่งอ่านจบแล้วนะคะ เราก็ยังต้องขอบอกอีกรอบว่า ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นทาสแมวมากจริงๆนะคะ เพราะตลอดการอ่านคุณจะได้เจอกับความน่ารักของเจ้าก้อนเหมียวทั้งหลายในเรื่องจนอยากจะน้อยตามมากๆอ่ะ เพราะว่าขนาดเราไม่ใช่ทาสแมวนะ เราก็ยังน้อยแล้วน้อยอีกเลย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นทาสแมวก็น่าจะอ่านฟินจริงๆค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ใช่ทาสแมวเหมือนเราก็อ่านได้เหมือนกันนะคะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟีลกู๊ดจริงๆ เป็นเรื่องที่อ่านแล้วจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลาย อ่านแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ดีอะค่ะ เป็นเรื่องที่แค่นั่งเสพโมเมนต์ของพระนายกับเสพโมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าก้อนเหมียวทั้งหลายก็มีความสุขแล้วอะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมาะเอาไว้อ่านฮีลใจจริงๆ สำหรับใครที่เพิ่งอ่านเรื่องอื่นที่มันค่อนข้างหนักหน่วงมา พอมาอ่านเรื่องนี้ต่อมันสามารถฮีลได้จริงๆนะคะ เป็นเรื่องที่เหมาะเอาไว้อ่านฮีลมากอะ เอาจริงๆ แล้วสำหรับทางด้านความสัมพันธ์ของตัวละครนะคะ มาในเล่มนี้แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาก็รักกันมากมาตั้งแต่เล่มแรกแล้วอะ พอมาในเล่มนี้เขาก็ยังรักกันเหมือนเดิม และอีกอย่างที่เหมือนเดิมมากๆเลยก็คือความหวงอวี่ของฝ่าบาท คือตั้งแต่เล่มแรกจนเล่มเนี้ยฝ่าบาทก็ยังหวงอาวี่เหมือนเดิมเลยค่ะ เพิ่มเติมคือหวงมากขึ้นทุกวันทุกวัน แม้แต่กับลูกชายตัวเองก็หวงอ่ะ กิตติศัพท์ความหวงอาวี่ของฝ่าบาทคือเลื่องลือจริงๆนะ หวงจนเขารู้กันเกือบทั้งวัง โดยเฉพาะบรรดาอาแล้วก็พี่ๆน้องๆเลย ต่อให้จะอยากกินฝีมืออาวี่กันขนาดไหน ก็ทำได้แค่อ้อนขอไกลๆไม่กล้าเข้ามาขอใกล้ๆเด็ดขาดเลยค่ะ แต่ว่าเอาจริงอ่ะเราก็เข้าใจในความห่วงของฝ่าบาทนะ เพราะว่าอาวี่น่ารักมากจริงๆ คือเขาเป็นคนน่ารักแบบ จะว่ายังไงดี คือถามว่าซื่อไหมก็ไม่ได้ซื่อขนาดนั้น แต่ว่าอาวี่จะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ใจกว้างมากๆค่ะ คือเป็นคนที่พลังบวกเยอะมาก แต่ไม่ใช่ในแนว cheer up คนอื่นอะไรแบบนั้นนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่ให้พลังบวกคนอื่นด้วยความใจดีแล้วก็การกระทำอ่ะ เป็นคนที่ คือ อาวี่เป็นคนที่เราอธิบายไม่ถูกจริงๆว่านิสัยยังไง แต่เขาจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าต่อให้เขาจะเผลอทำอะไรพลาดไปบ้าง เราก็คงจะโกรธเขาไม่ลงค่ะ แค่เห็นเขายิ้มเราก็ใจอ่อนแล้วอะ คืออาวี่เป็นแบบนั้นเลย เป็นคนที่น่ารักด้วย inner ด้วยการกระทำจริงๆ เราเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฝ่าบาทเขาถึงได้ทั้งหวงทั้งรักทั้งทนุถนอมขนาดนี้ ก็เพราะอาวี่เป็นคนที่น่ารักมากจริงๆค่ะ คือเป็นคนที่น่าเอ็นดูมากจริงๆอะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงฉากที่ชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะมี spoil นะ ขอเตือนก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านและกลัวเจอ spoil นะคะ ก็สำหรับฉากแรกที่เราชอบในเล่มนี้นะคะ คือก็ยังต้องบอกว่าเหมือนกับในเล่ม1และเล่ม2เลยค่ะ คือเราชอบตั้งแต่เปิดเล่มมาเลย เพราะมันจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่เยอะมากจริงๆ อย่างตอนที่ฝ่าบาทเขากำลังตรวจฎีกาอยู่อะค่ะ คือด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกด้วย ตอนนั่งทำงานฝ่าบาทเขาก็เลยเย็นมือจนมือแทบแข็งเนี่ย พอเห็นลูกชายมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ ก็เลยจับน้องมาวางลงบนหลังมือตัวเองซะเลย เสร็จแล้วก็บอกว่ากอดให้แน่นๆนะ ทางน้องก็แบบเมียว แบบดีใจที่คุณพ่อเล่นด้วยอ่ะ น้องก็กอดข้อมือคุณพ่อแน่นเลยค่ะ จนตอนที่อาวี่เดินเข้ามาหา ภาพที่เห็นก็คือฝ่าบาทกำลังทำงานขีดๆเขียนๆพู่กัน โดยที่บนมือข้างนั้นก็มีเจ้าก้อนน้อยๆกำลังเกาะอยู่ แถมน้องไม่อยู่นิ่งด้วยนะคะ ระหว่างที่เกาะไปก็เอามือไปเขี่ยๆพู่กันคุณพ่อเล่นไปด้วย คือแบบคุณพอนึกภาพตามอ่ะ ใจเราก็ทั้งอ่อนทั้งเหลวอีกแล้วค่ะ หลานเราน่ารักมาก แล้วก็กับอีกโมเมนต์หนึ่งที่เราก็ชอบเหมือนกันนะคะ คือจะเป็นตอนที่จิ่งอ๋องมาถึงเมืองหลวงค่ะ คือคุณคะ เราจะบอกว่าเราชอบจิ่งอ๋องมาก คือสำหรับเราอ่ะ จิ่งอ๋องเป็นคนที่มาทีหลังแต่ดังมากเลยค่ะ เขาเพิ่งออกมาจริงๆเล่ม3แต่เราชอบเขามากเลย คือเขาเป็นคนที่แบบ ยังไงดี เหมือนเป็นตัวป่วนอะแกล้งเขาไปทั่วเลย คือเหมือนเป็นแมว alert อะค่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้เลยจริงๆค่ะคนนี้ หาเรื่องฟัดกับเขาไปทั่ว นั่งๆอยู่ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไปตะปบหางคนนั้น เดี๋ยวก็หันไปข่วนคนนี้ เป็นเจ้าแมวดำที่ทั้งดื้อทั้งซนมากจริงๆ อย่างตอนที่เขาเพิ่งจะมาถึงเมืองหลวงใหม่ๆเลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บก็หาเรื่องตีกับฝ่าบาทปั๊บ ก็ฟัดกันไปฟัดกันมาตั้งแต่ร่างคนยันร่างแมวอะค่ะ ในหนังสือคือ ซูอี้ปากอ้าตาค้าง มองฮ่องเต้กับจิงอ๋องที่พูดไม่เข้าหูก็ลงมือใส่กัน จากแลกเปลี่ยนกระบวนท่าด้วยมือเปล่า จนถึงขั้นชักกระบี่เข้าห้ามหั่น สุดท้ายก็โยนอาวุธทิ้ง แปลงร่างเป็นแมวทั้งกัดทั้งข่วนกัน แสงสีขาววาบขึ้น แมวสีทองกับแมวสีดำปลอดซัดกันนัวจนเป็นก้อนกลม <laughs> ก็คือมาถึงยังไม่ทันพักเลยจริงๆค่ะคุณ ก็มาหาเรื่องฝ่าบาทก่อนแล้ว และคือเขาเป็นแมวที่ซนมากจริงๆอ่ะ อย่างคราวเนี้ยฟัดกันไปฟัดกันมาก็โดนฝ่าบาทงับคอเข้าเลย จนอาวี่ก็ต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยแบบให้ฝ่าบาทปล่อยก่อนนะคะ และในหนังสือนะคะคือ แมวสีทองทำเสียงอู้อี้ก่อนจะคายปากช้าๆ นั่งลงข้างแมวดำพลางโบกหางวางท่าสูงส่งเหนือผู้ใด แมวดำขยับตัวสองที มองดูก้อนขนสีทองที่นั่งอยู่ด้านข้าง จากนั้นก็ค่อยๆยกอุ้งเท้า ข่วนเบาๆทีนึง แล้วก็อีกทีนึง ฮ่องเต้ยกอุ้งเท้าตบหัวแมวดำหนึ่งที <laughs> คือคุณดูค่ะ เขาเป็นแมวที่ซนมากจริงๆนะ พอหาเรื่องฟัดกับน้องชายกับฝ่าบาทเสร็จเนี่ย เขาก็โน่นเลย วิ่งไปหาเรื่องตีกับเสด็จอาราชครูต่อ คือเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวก็ตีกับเขาเกือบทั้งวังแล้วค่ะ คือตอนแรกอะเอาจริงเรานึกว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนะ จากหลายๆครั้งที่มีชื่อโผล่ออกมา นึกว่าจะเป็นสายนิ่งๆเก่งๆคูลๆอะค่ะ แต่ปรากฏว่าพอเขามีบทออกมาจริงๆ ภาพที่เราคิดไว้คือไม่ใช่เลย คือเขาเก่งจริงนะคะ เป็นตัวเปิดให้ในหลายๆครั้งเลย แต่ว่าเขาก็ซนจริงๆอ่ะ เป็นเจ้าเหมียวที่ป่วนมาก แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่เต็มไปหมดเลยด้วย อย่างเวลาที่อาอี้กำลังป้อนข้าวลูกชายนะคะ ทางฝ่าบาทอะทีแรกเขาก็ทำเป็นไม่สนนะ แต่ผ่านไปอีกแป๊บนึงก็จะมาเกาะตักอาอี้รอป้อนข้าวพร้อมลูกชายไปเลยอะหรือไม่ก็เวลาที่เขาประชุมกันค่ะ แล้วจะต้องกางแผนที่ดู แต่ด้วยความที่แผนที่มันม้วนก็เลยต้องยึดมุมคนละข้างไว้ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ใช้มือยึดกันนะ แต่เปลี่ยนร่างเป็นแมวแล้วก็นั่งทับกระดาษคนละมุมอะคือคุณนึกภาพว่ามีเจ้าเหมียวกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งทับแผนที่คนละมุมแล้วก็ประชุมกันอย่างจริงจังอะค่ะ คือเขาก็คุยกันจริงจังจริงๆนะ แต่เรารู้สึกว่าสำหรับเราอะมันเป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วจนกระทั่งนะคะเนื้อเรื่องก็จะมาถึงช่วงที่เขาจะเริ่มออกผจญภัยกันแล้วค่ะซึ่งจะเป็นช่วงที่เราชอบมากทั้งช่วงเลยเริ่มตั้งแต่ที่เขาออกเดินทางกันคือต้องบอกก่อนว่าไปคราวนี้จะไม่ได้ไปกันทั้งแก๊งนะคะเพราะต้องมีคนคอยดูแลความเรียบร้อยในวังด้วยอีกอย่างคือการไปครั้งนี้มันค่อนข้างอันตรายก็เลยจะไม่ได้เอาหลานคนโตเราไปเหมือนกันน้ององค์ชายใหญ่จะต้องอยู่ในวังค่ะแต่ว่าก็ไม่ต้องเสียดายไปเพราะถึงหลานคนโตเราจะไม่ได้ไปแต่ระหว่างทางที่แวะพักเนี่ยเราก็จะได้หลานคนรองเพิ่มมาอีกคนแล้วค่ะและคือน้องต้องขึ้นเรือไปกับพวกเราด้วยซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนอีกว่าหลานคนรองเราเนี่ยขนสีทองสีเดียวกับฝ่าบาทเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่พ่อลูกเขาอยู่ด้วยกันอ่ะพอนึกภาพตามเราก็เข้าใจอาวี่มากที่อยากจะเอาหน้าเข้าไปจุ่มอ่ะคือเราก็อยากเอาหน้าเข้าไปซุกขนมากจริงๆค่ะยิ่งอ่านก็ยิ่งหมั่นเคี้ยวเวลาเจ้าก้อนอยู่ด้วยกันเป็นอะไรที่น่ารักมากจริงๆแล้วจนกระทั่งนะคะการเดินทางครั้งนี้ก็จะมาถึงเป้าหมายที่เขาตั้งกันไว้ค่ะซึ่งกับฉากเปิดตัวคุณพ่อของฝ่าบาทนะคือมันก็เหมือนจะเท่ค่ะแต่ติดที่เสด็จอาราชครูของเรานี่แหละ คือเสด็จอาราชครูอ่ะน่าจะเป็นน้องเล็กสุดในรุ่นเลยนะคะแต่ว่าจะมีอำนาจเหนือพี่ๆจริงๆไม่ว่าจะเจอพี่คนไหนก็ฟาดหมดและทุกคนคือยอมอ่ะไม่สู้เลยเพราะความจริงถึงอยากจะสู้ก็สู้ไม่ได้หรอกขนาดเสด็จพ่อของฝ่าบาทอ่ะโดนฟาดไปทีก็ยังไม่หือไม่อือเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกับคนอื่นที่ไม่ใช่เสด็จอาราชครูอ่ะไม่ได้นะเพราะว่าเสด็จพ่อนิสัยเดียวกับฝ่าบาทเลยค่ะพ่อลูกถอดแบบกันมาเป๊ะๆเลยกับเรื่องความไม่ยอมใครเนี่ยพอตอนเจอหน้ากันอ่ะพูดกันได้2ประโยคก็ยังจะตีกันเองเลยคือพอเห็นหน้ากันปุ๊บนะคะคุณพ่อฝ่าบาทเขาก็ถามว่าเสด็จแม่เจ้าล่ะฝ่าบาทก็ตอบว่าอยู่ในวังทางคุณพ่อก็เลยถามต่ออีกว่าแล้วทำไมเจ้าถึงแต่งผู้ชายเป็นภรรยาเพราะว่าพอคุณพ่อเขาเห็นอาวี่อ่ะพอมองเขาก็รู้สึกว่าอาวี่เจริญหูเจริญตามากเลยนะคะติดที่ว่าคลอดลูกไม่ได้อย่างเดียวนี่แหละแต่ฝ่าบาทของเราเนี่ยพอโดนถามมาแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่าก็พอใจซะอย่าง <laughs> แล้วเขาก็เกือบจะตีกันน่ะแต่โชคดีที่ได้วังกงกงมาไล่มาไก่เกลี่ยให้ก่อนค่ะ แล้วหลังจากตรงช่วงที่เขาได้มาเจอมารวมตัวกันผ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากนี้ก็จะมีแต่โมเมนต์น่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครที่เป็นทาสแมวแล้วอ่านตรงช่วงเนี้ยน่าจะอยากมุดเข้าไปในเรื่องจริงๆอ่ะ เพราะมันจะมีแต่ความน่ารักนุ่มนิ่มนุ่มฟูอยู่เต็มไปหมดเลย เราจะได้เห็นแก๊งเหมียวเขาเล่นกันบ่อยมาก ซึ่งความจริงเขาตีกันแหละ แต่พอเรานึกภาพตามแล้วมันน่ารักอะค่ะ อย่างจะมีอยู่โมเมนต์หนึ่งค่ะ ที่เจ้าก้อนทั้งหลายจะมาฟัดกันเป็นแก๊งเลย ในหนังสือคือ เฮ่าอ๋องเห็นน้องเก้ายอบกายลง ก็วิ่งเข้ามาก่อนจะกระโจนขึ้นไปบนขนหนานุ่ม หลิงอ๋องเห็นเข้าก็คันคะเยอในใจขึ้นมาทันที ถอยหลังไปครึ่งก้าวกระโจนเข้าไปร่วมวงด้วยอีกคน 17 เจ้าทับหางข้าเฮ่าอ๋องร้องลั่น ยกขาขึ้นถีบน้องชาย แต่ยังไม่ทันจะถีบน้องชายที่เกะกะออกไป ไทซังหวงก็โผล่เข้ามาร่วมวงกับเขาด้วย ไต่ปาดปาดไม่กี่ทีก็ขึ้นไปอยู่สูงสุด ใช้น้องๆเป็นเบาะรองนั่งไป แมวใหญ่สีดำปลอดซุ่มอยู่ในพงหญ้า รอจนทุกคนรวมตัวกันครบ ก็ค่อยๆย่องเข้ามา จากนั้นก็กระโจนพุ่งชนแมวทั้งฝูงอย่างแรง แล้วข่วนส่งๆไปทีนึง ทั้งยังงับหางแมวตัวนึงไว้ เฮาอ่องร้องลั่น ใครกัดข้า ร้องพลางก็คว้าหางแมวตัวที่อยู่ข้างหน้าแล้วตะกุยใส่ทีนึง แมวใหญ่ยกฝูงซัดกันนัวทันทีจนแยกไม่ออก คือคุณคะ พอนึกภาพตามอ่ะ มันน่ารักมากจริงๆนะ เราก็อย่างที่เราบอกว่าจิ่งอ๋องเจ้าเหมียวดำอ่ะเป็นตัวป่วนมาก อยู่ๆก็วิ่งเข้าไปชนแล้วก็เดี๋ยวข่วนคนนั้นเดี๋ยวงับคนนี้จนเขายิ่งป่วนกันไปหมดเลย คือซนมากแล้วก็ดื้อมากจริงๆค่ะ เจ้าแมวดำเนี่ย แล้วทางฝั่งเนี้ยเขาวุ่นวายกันขนาดนี้ แต่ตัดไปทางฝั่งสามพ่อลูกที่เจ้าเหมียวทองทั้งเล็กทั้งใหญ่ต่างก็พากันมารุมมาตุ้มดูเอาอี้ทำปลากันเนี่ย ก็น่ารักละมุนละไมกันมากๆเลยค่ะ คือด้วยความที่อาวี่เนี่ยต้องรับผิดชอบปากท้องของทุกคนเลย เพราะว่าไม่มีใครทำอาหารเป็น <laughs> นอกจากอาวี่แค่คนเดียว พอหลังจากที่คนอื่นเขาไปจับปลามาให้แล้วเนี่ย อาวี่ก็เลยต้องแยกตัวมานั่งทำปลาตรงแม่น้ำค่ะ ซึ่งเจ้าปลาชนิดเนี้ยจะต้องใช้กำลังภายในในการทำด้วย แต่ปลอกแขนกำลังภายในของอาวี่ก่อนหน้านี้ให้หัวหน้าองครักษ์ยืมไปค่ะ ยังไม่ได้กลับมาเลย อาวี่ก็เลยต้องขอยืมพลังภายในของฝ่าบาทก่อน ก็จับตัวฝ่าบาทมาเกาะแขนข้างที่ต้องทำปลาของตัวเองซะเลย และทางฝ่าบาทคือเขาก็บ่นๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไปตามภาษาเขานั่นแหละค่ะ แต่เขาก็เกาะแขนอาวี่แล้วก็ให้กำลังภายในแบบเต็มที่ไม่มีกักเลยนะ แล้วระหว่างที่ฝ่าบาททำแบบนั้นน่ะ หลานคนรองของเราที่เห็นแบบนั้นก็เลยทำตาม ปีนมาเกาะอยู่ที่แขนอีกข้างของอาวี่ด้วย จนกลายเป็นว่าระหว่างที่อาวี่ทำปลาไป ก็มีเจ้าก้อนสีทองน้อยๆเกาะแขนคนละข้างไป คือแบบพอนึกภาพตามแล้วมันน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากจริงๆ แล้วก็ยังมีอีกโมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ตอนอ่านเราก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆ คือจะเป็นตอนที่เขาจะนอนรวมกันค่ะ เพราะว่าที่นอนมันมีแค่ที่เดียวจริงๆ อาวี่กับฝ่าบาทก็เลยจะนอนที่ด้านในสุดเลย ส่วนเจ้าเหมียวตัวอื่นๆก็จะหาที่กันตามอัธยาศัยเลยนั่นแหละ และในหนังสือคือ แมวท่านอื่นๆไม่มีความเห็นอะไร ทยอยกันกระโดดขึ้นเตียง เสาะหาที่นอนให้ตัวเอง ราชครูย่อมจะยึดครองตำแหน่งที่สบายที่สุด เฮ่าอ๋องพยายามจะกระโจนเข้าไปใกล้ๆ ผลปรากฏว่าถูกอุ้งเท้าข้างนึงตบกลับมา เลยจำต้องไปนอนเบียดกับไท่ซั่งหวงอย่างไม่เต็มใจ หยงอ๋องนอนอยู่ด้านนอกสุดอย่างสงบเสงี่ยม จิ่งอ๋องเข้าไปตะกุยหางใหญ่สีดำขาวนั่น อาก้าวเงยหน้ามองเขาอย่างไม่เข้าใจ จิงอ๋องทำปากยื่น รู้สึกว่าอาเก้าไม่น่าสนุกเอาเสียเลย จึงหันไปกัดอา17ทีนึง อา17กัดตอบทันที กัดไปกัดมาก็กลิ้งเป็นก้อนกลม จงอ๋องกอดไท่จื่อเลียขนให้เขา เออเหมาเอ้ย ปู่ห้าจะเล่านิทานให้ฟังนะ ซูอี้นอนคว่ำหน้าอยู่บนอกฮ่องเต้ มองก้อนขนนุ่มนิ่มทั้งฝูงด้วยดวงตาเป็นประกาย นี่ถือได้ว่าเป็นการนอนในบ้านแมวของจริงแล้ว ถูกโอบล้อมด้วยแมวทั้งฝูง พอคิดเช่นนี้ก็มีความสุขจนยากจะบรรยายออกมา คือคุณคะ โมเมนต์เนี้ย พอลองนึกภาพตามอ่ะ เราก็อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างจริงๆค่ะ แบบถูกล้อมไปด้วยเจ้าก้อนอ่ะ แค่คิดก็ฟินแล้วจริงๆ แล้วสำหรับเนื้อเรื่องหลักของในเล่มนี้นะคะ ก็จะจบลงด้วยบรรยากาศแบบครอบครัวสุขสันต์เลยค่ะ คือเป็นการจบที่ดีมาก feel good มาก แล้วเราก็ชอบมากๆเลย คืออย่างที่เราบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่านแล้วผ่อนคลายมากจริงๆ เพราะทั้งเรื่องจะมีแต่ความนุ่มนิ่มนุ่มฟูน่ารักอยู่เต็มไปหมดเลย นอกจากโมเมนต์พระนายจะน่ารักมากแล้ว โมเมนต์บรรดาแก๊งเหมียวก็น่ารักมากเหมือนกันคือถือเป็นเรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์ที่แทบจะไม่มีการแย่งชิงอำนาจอะไรกันเลยอะค่ะ เพราะว่าราชวงศ์เหมียวราชวงศ์เนี้ยเขารักกันมากจริงๆ ถึงจะชอบฟาดอุ้งเท้าใส่กันบ่อยๆ แต่เขาก็สามัคคีกันมากจริงๆนะคะ ใครได้ยศได้ตำแหน่งอะไรก็ได้ไป ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันไป ว่างๆก็เข้าวังมาป่วนมาฟาดกันสัก 2-3 ที อ้อนขอกับข้าวที่ฮองเฮาทำกินที ไปขอของเล่นจากไทเฮาที เอาตัวบรรดาองค์ชายมาเล่นด้วยอีกที เสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันละ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักแบบไม่มีใครอยากแย่งชิงบัลลังก์กันนะคะ มันเลยทำให้ตอนที่อ่านอะเราเพลินมากแล้วก็ฟีลกู๊ดมากจริงๆ อ่านสนุกมากเลยจริงๆค่ะ คือจนกระทั่งตอนจบก็ยังทำให้เรายิ้มตามได้อยู่เลยอะ สำหรับเราถือว่าเป็นการจบที่ดีมาก เราชอบตอนจบแบบนี้มากๆค่ะ แล้วสำหรับในเล่มนี้นะคะ ก็จะมีตอนพิเศษอยู่ด้วย เริ่มตั้งแต่ตอนพิเศษ1 ชีวิตประจำวันของฮองเฮา ก็สำหรับตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของอาวี่ค่ะ ก็อย่างพอตื่นเช้ามาตอนที่ฝ่าบาทไปว่าราชการ อาวี่ก็จะเตรียมทำกับข้าวให้3พ่อลูกไปด้วย พอฝ่าบาทกลับมาก็ได้เวลากินข้าวกันพอดี และคือ3พ่อลูกน่ะ ไม่รวมหลานคนโตเราที่ทำตัวน่ารักว่าง่ายมาก หลานคนรองเราคือได้พ่อมาเต็มๆเลยนะคะ นิสัยฝ่าบาทชัดๆเลยอ่ะ อย่างตอนที่เขากำลังจะกินข้าวเช้ากันนะคะ ก็คือ ตอนซาลาเปาสุกได้ที่ฮ่องเต้ก็ว่าราชการเสร็จพอดี พอเห็นของกินวางเต็มโต๊ะ ใบหน้านิ่งขรึมของฮ่องเต้ก็นุ่มนวลลงมาทันที จากนั้นพอเห็นซูวี่ที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะเป่าไข่ตุ๋นในช้อนคันเล็ก มุมปากที่เพิ่งจะยกขึ้นเมื่อครู่ก็ตกลงมา บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ต้องทำอาหารเช้าแล้ว เหตุใดจึงยังทำอยู่ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ฝ่าบาทเขาบอกว่าไม่ต้องทำข้าวเช้าอ่ะ คือหมายถึงเช้านี้นะ เพราะว่าเมื่อคืนเขากินอาวี่ไปหลายรอบมากเลย ส่วนทางอาวี่เนี่ยพอโดนดุก็ตอบกลับไปแบบ ก็นอนไม่หลับ พอเห็นไท่จื่อหิวกระหม่อมก็เลย ซูอี้แก้ตัวแบบขอไปที นึกไม่ถึงว่าพอนายท่านแมวได้ยินคำพูดนี้ก็สีหน้าแย่หนักกว่าเก่า เค้นเสียงทีนึงแล้วยกมือสั่งให้ทุกคนถอยออกไป เขานั่งลงข้างกายซูอี้ มองลูกชายสองคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะทำตาเป็นมันรอซูอี้ป้อน ก็ยกนิ้วดีดหัวไปคนละที โตขนาดนี้แล้วกินเอง องค์ชายใหญ่กระเถิบไปนั่งด้านหนึ่งด้วยท่าทางราวกับได้รับความไม่เป็นธรรม กอดถ้วยน้อยตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเชื่อฟัง ส่วนไท่จื่อแยกเขี้ยวใส่เสด็จพ่อ <laughs> ก็คือเนี่ยค่ะ หลานคนรองเราได้นิสัยฝ่าบาทไปเต็มๆเลย เหมือนกันไม่มีผิด แล้วพอโดนคุณพ่อทำท่าจะตีอีกทีอ่ะ น้องก็กระโดดไปหาพี่ชายแล้วก็ไปแย่งกินในถ้วยเดียวกันเลย ก็คือเป็นครอบครัวที่ป่วนมากจริงๆ แต่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ คือกิจวัตรประจำวันของทั้ง4คนอ่ะ เป็นอะไรที่ง่ายๆ แต่เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมากจริงๆนะ คือในหนังสือเขาบอกว่า ฮ่องเต้ตรวจฎีกา ซูอี้ก็เอาตัวเป็นหมอนอิงให้เขาพิงหลัง พร้อมกับจัดการสะสางงานของวังหลังไปพลางๆ ส่วนลูกแมวน้อยทั้งสองก็กระโดดโลดเต้นอยู่ตามชั้นหนังสือ และคอยมาเขี่ยพู่กันแต้มชาติของเสด็จพ่อเล่นเป็นระยะ คือคุณเขาอยู่กันน่ารักจริงๆนะคะ เขาอยู่กันน่ารักมากจริงๆอ่ะ แล้วสำหรับตอนพิเศษต่อไปนะคะ จะเป็นตอนพิเศษ2 ชีวิตประจำวันในการเลี้ยงลูก ซึ่งก็ตามชื่อตอนเลยคือเป็นการเลี้ยงเด็กที่ป่วนมาก เพราะว่าณตอนเนี้ยสรุปเรามีหลาน5คนแล้วค่ะ คือคนที่3อ่ะเป็นเจ้าเหมียวดำที่ซนเหมือนกับจิ่งอ่องเลย ส่วนคนที่4กับ5เป็นแฝดกัน เป็นลูกแมวลายสีเหลืองขาวเหมือนกับคุณน้องชายของฝ่าบาทค่ะ แล้วพอเด็กๆอยู่รวมกัน5คนอ่ะ เวลาที่อาอี้จะเรียกน้องๆไปกินข้าวกันทีก็คือป่วนมาก อีกคนปีนเอว อีกคนปีนไหล่ อีกคนเกาะชายเสื้อ กว่าจะได้ไปกินข้าวกันจริงๆ ก็คือต้องจับเด็กๆ5คนนี้ใส่ตะกร้าแล้วพาไปกินข้าวค่ะ ไม่งั้นไปไม่ได้จริงๆ แถมนอกจากตอนกินเนี่ยจะป่วนมากแล้วนะคะ ตอนนอนก็ป่วนไม่แพ้กันเลยด้วย อีกคนก็พูดไม่หยุด อีกคนก็เล่นไม่หยุด ในหนังสือคือ เสด็จพ่อ ปู่13มาแล้วหรือพะยะค่ะ องค์ชายใหญ่เกาะซูอี้มองหน้าเสด็จพ่อ องค์ไท่จือสะบัดหัว ลุกขึ้นยืนหมายจะเบียดเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเขาสองคน แต่ถูกลูกแมวดำที่ซุ่มตัวอยู่ข้างหลังเสด็จพ่อข่วนเอาทีนึง ลูกแมวสองตัวซัดกันนัวแยกไม่ออกทันที ทำเอาเสียงดังจนฝาแฝดที่เพิ่งจะม้อยหลับไป ตกใจตื่น ลูกแมวน้อยสองตัวเลยเริ่มร้องโยเย หุบปาก นอนซะ ฮ่องเต้ดุเสียงเย็นชา ในห้องจึงเงียบสงบขึ้นมาได้ในที่สุด <laughs> ก็คือเนี่ยค่ะ ต้องให้ฝ่าบาทดุก่อนถึงจะนอนกันได้อะไม่งั้นก็ยังเอาแต่ป่วนกันอยู่งั้นแหละ แล้วสำหรับตอนพิเศษตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตอนพิเศษ 3 ชีวิตประจำวันของราชครูค่ะสำหรับตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับทางฝั่งราชครูที่มีผู้สืบทอดน้อยเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกของเป็นลูกของ R13 ค่ะ ก็เลยจะมีศักดิ์เป็นน้องของฟาบาทกับอาวี่ด้วย มีตำแหน่งเป็นโอรสศักดิ์สิทธิ์เลย และคือเราจะบอกว่านอกจากภายนอกจะเป็นแมวขาวที่สวยเหมือนเสด็จอาราชครูแล้วอ่ะ นิสัยก็ยังเหมือนอย่างกับถอดแบบมาจริงๆเลยค่ะ ขนาดบรรดาอาคนอื่นก็ยังบอกเลยว่ายิ่งนับวันเนี่ยก็ยิ่งเหมือนน้อง 21 เข้าไปทุกที อย่างตอนที่เสด็จอาราชครูให้คนเอาน้องมาฝากให้อาอี้เลี้ยง โดยให้เหตุผลว่าน้องไปรบกวนการศึกษาปรากฏการณ์ดวงดาว หรือก็คือช่วงเวลานอนตอนเช้าของเขานั่นแหละค่ะ เขาก็เลยเอามาฝากให้เลี้ยงแล้วตอนเที่ยงค่อยเอาไปส่งหาเขาอีกที พอตอนที่มาถึงเราต้องอยู่กับเด็กๆคนอื่นๆเนี่ยก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกแมวขาวยอบกายนั่งลงบนเบาะ อ้าปากหาวอย่างสง่างาม องค์ชายสามเอียงคอมองเสด็จอาน้อยที่ตัวเล็กกว่าตนเอง แล้วโผล่เข้าไป โอรสศักดิ์สิทธิ์ชูอุ้งเท้าทันที ตบหลานชายกระเด็นไปทางหนึ่ง ตอนที่สู้อ่องเข้ามา ก็เห็นลูกแมวขนดำสนิทราวกับถ่าน กระโจนเข้าใส่ลูกแมวขาวอย่างไม่ลดละ แต่เข้ามาทีนึงก็ถูกตบกระเด็นทีนึง เจ้าเด็กนี่ไฉนยิ่งมายิ่งเหมือน21เข้าไปทุกที <laughs> คือเหมือนกันมากจริงๆนะคะ ได้รับการยืนยันจากบรรดาท่านอาทุกคนเลยค่ะเนี่ย แล้วสำหรับตอนพิเศษตอนต่อไปจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือตอนพิเศษ 4 แมวยักษ์ สำหรับตอนเนี้ยช่วงแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวตั้งแต่สมัยเด็กๆของเสด็จอาเทียดค่ะ ว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเป็นยังไง แล้วทำไมถึงได้ไปอยู่ที่เกาะนั้นได้ ระหว่างนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนกับในช่วงหลังๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตในช่วงเวลาปัจจุบันของเขาละ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย คือเหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานานมากๆแล้วอะพอคราวนี้ได้มาเจอกลุ่มหลานๆเหลนๆกลุ่มเนี้ย มันก็เลยทำให้ชีวิตเขามันดูมีสีสันขึ้นมาค่ะ คือเราคิดว่าเขาน่าจะมีความสุขมากเลยนะคะ กับการได้มาเจอกับเด็กๆกลุ่มเนี้ย ตอนเนี้ยสำหรับเราก็เลยเป็นอีกตอนหนึ่งที่อ่านแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขตามไปกับเสด็จอาเทียดเลยอะที่สำคัญคือเสด็จอาเทียดน่ารักมาก เป็นแมวใหญ่ที่ขี้อายอะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับการรีวิวนิยายเรื่องอร่อยล้นวังเล่ม 3 ก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะฟังกันได้แบบเพลินๆและแฮปปี้กับการฟังนะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังมากๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ